แดงจังเลยพี่น้องคุณนะครับ ปื้อกุ้งทั้งนั้นเลยครับนี่ครับนี่ครับ ป้าด มานพี่น้องคุณนะครับ เออเว้ยห่างเอ้ย โดนปลาไหล นี่เกล็ดอีกแล้วพี่น้องมาแน่งูนี่กินบ่พี่น้องผัดเผ็ดบ่เนี่ย โอ้ยมานคักมาแน่ ไปดักปลา โอ้ยโทรศัพท์ โทรศัพท์เกือบตกน้ำพี่น้องเอ้ยตกไปหน่อยนึงพี่น้องนี่ครับผลงานครับ ได้เยอะจากโลกว่าครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่พี่น้อง วันนี้กับพบกับหนุ่มจักรรัฐ พลัดถิ่นอีกแล้วครับผม วันนี้กับพาพี่น้องมาหาเลาะอยู่เลาะกินคือเก่าครับผมพี่น้องสำหรับวันนี้กับพาพี่น้องมา ยามมุงดักกุ้งครับพี่น้องเพราะว่ามื้อเช้านี่มาใส่มุงดักกุ้งไว้ครับผมตอนนี้ก็จะมายามตอนบ่ายๆเย็นเย็นๆแก่ๆนิดนึงครับผมไปเบิ่งว่าดักกุ้งตอนกลางเว้นนี่ มันสิได้แต้มหลายบ่ครับพี่น้องไปรุ่นไปยามกันครับผมเดี๋ยวไปรอไปไล่จักหน่อยครับผมเดี๋ยวนั่งร้อยจักนิดกันครับผมไปแล้วค่อยไปยามกันครับ ครับผมไปรุ่นหลังแรกครับพี่น้องว่าจะได้แต้มปะครับ ไปครับ อู้อะไรกันครับพี่น้อง พูดนะครับพี่น้อง อุ้ย มานพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไทยเบิ้งใกล้ๆครับพุ่นพี่น้อง ขาวอากลากอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะครับ กุ้งทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง ป๊าดหลังแรก ไปเบิ้งผลงานครับ โอ้พี่น้องพุ่นนะพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ดักกุ้งตอนกลางเว้นครับพี่น้อง เขาท่าเขาท่า โอ้ โอ้ พี่น้อง ปื้อหลังแรกก็จังเลยพี่น้องพุ่นนะครับ ปื้อกุ้งทั้งนั้นเลยครับนี่ครับนี่ครับ ปัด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  ไปครับรุ่นหลังที่สองจะผ่านขึ้นหลังแรกบ่ครับผมพุ่นนะครับ เออจังจัง ไปครับ พี่น้องเอ้ย จังจังจัง พูดนะครับ เออกุ้งทั้งนั้นเลย มีต้มงามพี่น้องเอ้ย ไปไปเบื้องหลังที่สองครับครับรุ่นหลังที่สองพี่น้อง ปัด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  มานพี่น้องพูดนะครับ อืด อุ้ยนะครับ ขาวอักลากเลยพี่น้องเอ้ย เบิ้ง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  อู้บ่แพ้หลังแรกเลยพี่น้องหลังนี้ อู้ คือมานเถอะพี่น้องใส่ มุงดักกุ้งตอนเว้นเนี่ย เฮ้ยเป็นยังอีก เสือกสั่นโพดบ่ โอ้ โอ้พี่น้อง โอ้ขาวอักลากพี่น้อง ปื๊ด นี่ครับ โอ้โห สองหลังแรกนี่จังครับพี่น้อง ไปรุ่นหลังต่อไปครับผมรุ่นหลังที่สามกันพี่น้องไป ลึก อ้าว โอ้ไหลพี่น้องคุณนะครับ เบิ้ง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  ของบ่ไหลทอสองหลังแรกพี่น้อง แต่ก็ได้หลายอยู่ปลาซิว กุ้ง โอ้ โอ้หลายกันพี่น้องเอ้ย นี่นี่ครับ ไอ้ยะ ทั้งกุ้งทั้งปลาซิวครับพี่น้อง ไปครับรุ่นหลังต่อไปครับพี่น้องรุ่นน้ำกันครับพี่น้อง โอ้เอาตายอยู่พี่น้องไปนะครับ อืดคือจังเลยพี่น้องมื้อนี้ครับพี่น้องนะครับ ยะ ยะ ปฏิโท ปฏิโทปฏิโทปฏิโท อู้ บ่ผิดหวังพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเอ้ยดักกุ้งตอนเว้นพี่น้อง โอ้เป็นรุ่นหลังต่อไปพี่น้องมันมัน รุ่นหลังต่อไปพี่น้อง จะมานบ่ นี่ครับใส่เป็นนี่ครับ แก่เสือกกัน จะมานบ่น้อ <laughs> ลองมาดักกลางเว้นบ้างครับพี่น้องเอ้ย รุ่น ค่อยๆดึงพี่น้อง โอ้ยเป็นไร ตกน้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ยโทรศัพท์ โทรศัพท์เกือบตกน้ำพี่น้องเอ้ยตกไปหน่อยนึงพี่น้องเกือบเกือบสวยคัก ข้างก้อนก็ตกไปเครื่องนึงอะเพิ่งซื้อเครื่องใหม่มาเกือบแล้วพี่น้องเอ้ย ประมาทบ่ได้เลยเด้อนี่ <laughs> เกือบบ่มีโทรศัพท์ไทยพี่น้องเบิ่งแล้ว อ่ะมาเบิ่งครับว่าตัวนี้เป็นไงครับพี่น้อง อู้ คุณดาพี่น้อง อู้ขาวออกลากพี่น้องเอ้ย จังเลยใส่ตอนกูเว้นเนี่ย อือคุณครับพี่น้อง ฮืด มานคักมานแน่พี่น้องเอ้ยโทรศัพท์เกือบตกน้ำ <laughs> ไปครับรุ่นต่อครับคุณนะครับอู้ยสอนสอน รุ่นต่อครับพี่น้อง ครับรุ่นหลังต่อไปพี่น้อง โอ้ได้อยู่พี่น้องคุณนะครับ อือจังจังอยู่ ไหมไหม มันมันมันทุกหลังครับ เออ เออ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โอ้ยมันพี่น้องไปครับรุ่นหลังต่อไปครับพี่น้อง ครับรุ่นหลังต่อไปพี่น้อง โอ้ยใจหายยังบ่ทันบ่เซาเลยพี่น้อง <laughs> โทรศัพท์ตกน้ำไปหน่อยนึงโอ้ยเกือบซวยเลย นี่ครับหมานบ่ครับพี่น้องหมานหรือไม่หมาน อึบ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  โอ้โอเค โอเคพี่น้องผู้ใดครับ อือจังอยู่ เก็บครับ เก็บเก็บ โอ้ยก้อนหนึ่ง ชะ มันมันทุกหลังอยู่พี่น้อง อู้สุดยอด ดักกุ้งสองเว้นนี่สุดยอดพี่น้อง ที่ นี่ครับพี่น้อง เปิดมันมันรุ่นหลังต่อไปครับพี่น้อง ไปยามต่อพี่น้องเอ้ย ภารกิจยังไม่หมด เหลืออีกหลังเนี่ยเลยมันสี่หลังพี่น้อง นี่ครับหลังนึงครับพี่น้อง เออ ตั้งท้ายทั้งโคกเนี่ยประกล้าลงน้ำน้ำอย่าล้นอีกคือเก่าร้อนอยู่ครับพี่น้องครับไปลุ้นน้ำกันครับ อืม เต้นสนั่นเลยพี่น้อง ปาดปาดปาดพี่น้องพูดนะครับ ไอ้ยะ อู้ยไทยบ้างใกล้ๆพี่น้อง อืด คุณนะพี่น้องเอ้ยคุณนะ กุ้งทั้งนั้นพี่น้องปาด ปาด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  โอ้โถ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  ไปสรุปผลงานครับ อู้สะอ่อนซะ ตาอ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ย ลงไปหมดลงไปให้หมด ไอ้ยะพี่น้องอู้จะขีดนี่พี่น้องไง อู้หลายขีดเดี๋ยวได้พี่น้องตรงเนี่ย ปฏิโทกูดาครับ เออจังจังจัง <laughs> รุ่นต่อพี่น้องไป ครับ รุ่นหลังที่สิบครับพี่น้อง อู้เป็นนี่ป้าคุณนะครับ จะได้ลุ้นไหม มาลุ้นกัน ไปครับ ตั้งกล้องยากพี่น้อง <laughs> ว่าจะมาตีลงน้ำแล้วนะเอา ลองเบิ้งครับพี่น้อง ผูกไว้อยู่ ให้ระวังเอาเมื่อกี้ประมาทไป ดึงขึ้นมาสิ จวด เว้ยหามเลย <laughs> โดนปลาไหล นี่เก็ดอีกแล้วพี่น้องมาแน่งูนี่ อู้แต่กระกุ้งก็ได้หลายอยู่พี่น้องนะครับ ไปเอางูออกครับพี่น้อง ติดตีแท้ เออ กินบ่พี่น้อง <laughs> ผัดเผ็ดบ่เนี่ย <laughs> โอ้ยมันคักมันนี่เอ้ยหันปลา ว่า สังเด้บ่ถือกันได้งูบ่มีพิษบ่มีพิษก็บ่ถือกันเด้นี่ อ่ะผลงานพี่น้องเอ้ย เออบ่ผิดหวังพี่น้อง บ่ผิดหวังบ่ผิดหวัง พูนเอ้ยได้งูแต่ก็ได้กุ้งกันพี่น้องเอ้ยหลายอยู่นะพี่น้องเอ้ย ไปครับรุ่นอีกหลังที่สิบเอ็ดครับพี่น้อง ว่าผิดพี่น้องพี่หลังที่สิบที่พี่พี่น้องเมื่อกี้หลังที่เก้า <laughs> สับสน สับสนเหลือเกินกับชีวิตนี่ เอาเบิ้งครับพี่น้องรุ่นนะ มานหรือไม่มานหลังนี่ มัดแน่นแท้ ลุ้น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  อู้ อู้ติดกิ่งไม้ลงไปปลดเลยพี่น้องครับลงไปปลดพี่น้อง ติดกิ่งไม้ เก่งก็จะรุดเลยนี่ โอ้ยติดติด ไม่อยากลงเด้ โอ้โอ้โอ้ อือ เอาหมานอยู่พี่น้อง อุ๊บ เดี๋ยวอยู่พี่น้อง โอ้ติดกิ่งไม้ ห่วย ติดก็ไม่เป็นไรเราก็ยังได้กุ้งอยู่ โอ้บ่ผิดหวังพี่น้อง ไปครับรุ่นอีกสองลังสุดท้ายครับพี่น้อง โอ้ย เก็บไปรถก่อนพี่น้องเลยสองลังสุดท้ายครับพี่น้อง เออกินน้ำก่อน เมื่อย โอ้ยสุดยอด ไปครับอีกสองลังสุดท้ายครับ ครับรุ่นหลังที่สิบเอ็ดพี่น้อง ว้าวว้าวว้าว เดี๋ยวอยู่พี่น้อง มัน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  ข่าวลากพี่น้องไปครับรุ่นหลังสุดท้ายครับพี่น้อง ครับรุ่นหลังสุดท้ายพี่น้อง มัดกับก้อนหินเลยครับ <laughs> ผมมีองค์โผก เลยมัดไว้ก้อนหิน จะได้ไหม อู้บ่ผิดหวังพี่น้อง อื้อบ่ผิดหวังบ่ผิดหวัง นะครับ เขาอักลากอยู่พี่น้อง ได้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  ไอ้ยะ หลังสุดท้ายก็มัน นี่นี่เป็นไงล่ะหมานพี่น้องไปครับสรุปผลที่รถครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ยามครบแล้วพี่น้องสิบสองลังครับก็เดี๋ยวไป เบิ้งยูเอาแยกกุ้งออกอยู่บ้านครับผมว่าจะได้ผลงานได้หลายบ่ครับพี่น้อง ครับครับพี่น้องก็เมื่อนี้ก็ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วครับผมก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องใส่มุงดักกุ้งไว้ตอนกลางเว้นครับพี่น้องหมาน บ่ผิดหวังครับไม้นี่ครับผมก็ขอบคุณพี่ๆน้องนะครับผมที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นนะครับผมส่วนบัวเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นก็อาจจะไปตอบซ่าเนี่ยนะครับพี่น้อง <laughs> เพราะว่ามัวกันหลายอยู่ครับตอนนี้ครับก็ใครตอบคอมเมนต์มันหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นก็ตอบเบิดแหละครับพี่น้องไปเยี่ยมไปยามกันทุกปูทุกคนแล้วก็เพื่อนๆเก่าเพื่อนใหม่ทุกท่านนะครับบ่บ่เคยลืมกันครับผมจะถิ่มจะปากันครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ขอกราบลาพี่ๆน้องนะครับผมภารกิจเสร็จสิ้นแล้วครับผม สวัสดีครับหมานครับหมาน ครับผมนี่ครับสรุป นี่ครับผลงานครับ ได้เยอะจากโลกว่าครับพี่น้องนี่ครับ แต่สอนเลยพี่น้องเอ้ย ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม